เป็นคลิปชงกาแฟด้วย Moka pot แบบไม่ตัดต่อนะครับ ผมก็จะต้มน้ำแล้วก็เปิดเตาไว้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็จะเอากาแฟนะครับ เป็นแบบโรบัสต้าจาก สวนสดชื่นนะครับ จังหวัดอุทัยนะฮะราคาไม่แพงคุณภาพดีนะฮะนี่ผมก็กะๆเอาเลยนะครับ เพราะว่า ชงทุกวันครับมาชั่งก็เบื่อครับ เหนื่อยแล้วก็ ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาเท่าไหร่ก็อ่ะบดไปเลยนะฮะ ด้วยเครื่องบดอันนี้ของ Timemore นะครับ สปอนเซอร์ไม่ได้นะฮะ Timemore นี่ก็ของจีนนะครับ แต่ว่าเป็น ของจีนที่ว่าเกรด ดีเลยนะสำหรับผมก็คือ ของดีเลย ราคาก็ พอซื้อได้นะครับ แพงก็ไม่กล้าพูดถูก ก็ไม่ถูกแน่นอนนะครับ แต่ว่า ก็คือคุ้มค่านะครับ กาแฟบดออกมาก็เมล็ดค่อนข้างจะ เป็นผงค่อนข้างจะ สม่ำเสมอนะครับ อ่านี่ก็น้ำก็เดือดละ พอนะฮะ ปิดไฟ เราก็จะเอา ผงกาแฟเนี่ยกรอกใส่ถ้วยกาแฟนะครับ ก็ อัดนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า บดมันน้อยไงบดมันน้อยก็ได้แค่นี้แหละ ก็ไม่ต้องบดไม่ต้องอัดอะไรเยอะนะครับ พักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเทน้ำนะ เทน้ำใส่ moka pot แต่อันนี้ต้องระวังนะตอนเทน้ำอย่าเทเยอะเกิน เพราะว่าถ้ามันมาท่วมวาล์วเนี่ยมันจะอันตรายแล้ว วาล์วนี้มันจะเป็นวาล์วความดันอากาศอะความดันไอน้ำว่าถ้า ความดันเกิน มันก็ ไอน้ำก็จะพุ่งออกมาทำให้ ทำให้หม้อไม่พังไม่ระเบิดนะ ถ้าเราไปเทท่วมนี่ก็อันตรายไม่ควรทำนะฮะ เราก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไมเยอะแยะนะครับ กาแฟก็กินถ้วยเดียว จริงๆก็อันนี้ก็เป็น moka pot Bialetti แบบสองถ้วยนะฮะ แต่ถ้วย ถ้วยเอสเปรสโซ่คือถ้วยเล็กๆอ่ะนะ อันนี้ก็ ผมชงจริงๆก็ประมาณถ้วยครึ่งนั่นแหละ สิ่งที่เราต้องระวังมากเวลาชงกาแฟ moka pot นะครับ ถ้าไม่อยากให้กลิ่นรสมันออกมาแย่นะครับ ก็คือว่าระวังมันไหม้นะฮะ ก็คือการที่ช่วยไม่ให้มันไหม้เนี่ยก็คือใส่น้ำร้อนไปเลยนะฮะ แล้วก็ใช้เวลาอยู่บนเตาเนี่ยให้มันน้อย แล้วก็อย่าไปอัดกาแฟแน่นมากครับ ไม่งั้นมันต้อง มันต้องไอ้ต้มนานไง เราไม่อยากต้มนาน ต้มนานเดี๋ยวกาแฟไหม้ อันนี้เราก็จะต้ม แป๊บเดียวนะ นี่แอบใส่น้ำตาลก่อนนะ อยากอยากกินหวาน จริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็ไม่เกี่ยวแล้วก็ ใครอยากกินหวานก็ใส่ ไม่ไม่อยากกินหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวก็รอมันหน่อยนะฮะ ให้ ให้น้ำข้างล่างมันเดือดนะเนี่ยนี่เดือดละ เดี๋ยวสักพัก ก็ยกออกเลย เพราะว่า เดี๋ยวมันมันมันไหม้แล้วกลิ่นมันจะเสียนะครับ เสียกลิ่นกาแฟก็ให้รอให้มันไหลออกมานิดนึงนะ จริงก็จะนานตอนนี้แหละก็เสร็จแล้วจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครใจร้อนก็ เทดื่มเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอมันเสร็จก็ได้ แต่ผมก็จะรอสักหน่อยดูว่า เอาให้มันสุดที่จะเป็นยังไงนะครับ แต่นี่ แรงดันไอน้ำก็เหมือนจะหมดละ เดี๋ยวผมก็จะเอามา ตั้งบนเตาต่ออีกนิดนึงให้มันให้มันพุ่งมาอีกนิดนึงนะฮะ เพราะมัน กาแฟไม่ อ่านะครับ เสร็จแล้วก็เทดื่มได้เลยนะฮะ ก็คือเสร็จภายใน สาม นาที ห้าสิบ วินาทีนะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ คือเดินไป ซื้อหน้าปากซอยนี่นานกว่า ครับ ก็ได้กาแฟมามีเคม่าด้วยนะฮะ คราวนี้ก็พร้อมดื่มแล้ว ก็คนน้ำตาลนิดนึงนะครับ เพื่อความหวานนะฮะ แต่ว่าเรากินกาแฟ เอสเปรสโซ่ร้อนเนี่ย มันใส่น้ำตาล น้อยกว่ากินกาแฟเย็นเยอะนะครับ ใครลองชงกาแฟเย็นก็ลองลอง